ว่าแล้วนะคะวันนี้ต้องมีข่าวดีค่ะล่าสุดซันวงศธรหอบเงินล้านขอแพรวพราวเป็นทางการแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 20 มิถุนายนเป็นวันที่บ้านที่รังสิตของแพรวพราวแสงทอง มีทั้งงานเลี้ยงพระในตอนเช้า ตอนเย็นก็เป็นงานเลี้ยงวันเกิดมินิคอนเสิร์ตน้องโตเกียวนะคะ แล้วล่าสุดนี้เลยทางตาก้านออกมาโพสต์เองเลยค่ะ หลังจากที่วันนั้น วันที่ได้มีการขอมั่นไว้ตาก้านก็บอกว่าเอาไม่แพงหรอกสินสอดเอา1 ล้านก็พอนะคะ ขอให้ตาก้านนี่แหละ1 ล้านบาท วันนี้ซันวงศธรทำตามสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเป็นดีกรีลูกผู้ชายอย่างเต็มตัวค่ะ ขอมาก็ให้ค่ะ1 ล้านบาทกับการ บานเท่าอื่นยกขันหมากสู่ขอค่ะหรือว่าวันนี้จะเป็นการแต่งงานเล็กๆในครอบครัวอบอุ่นตามข่าวลือจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าสาวเนยเคยมีการพูดถึงข่าวลือเรื่องนี้ไว้ว่าวันที่ 20 มิถุนายน 2568 จะมีวันสำคัญที่บ้านรังสิตโดยจะมีการขอแต่งงานกันเล็กๆภายในครอบครัว ครอบครัวทางบ้านยโสจะมากันหมดในตรงนี้มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะทุกคน โอ้โห งง แล้วอีกข่าวลือนึงคือจะมีการซุ่มจดทะเบียนบ้างก็บอกว่าจดแล้วตั้งแต่เมื่อวานบ้างก็บอกว่าวันนี้นี่แหละจะมีการมาเฉลยว่าจดทะเบียนแล้ว ตรงนี้ก็ต้องรอออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันสำหรับเจ้าตัวนั่นก็คือแพรวพราวแสงทองกับทางซันวงศธรค่ะ แต่วันนี้เลยตาก้านออกมาโพสต์สดๆหมาดๆเลยนะคะ ได้รับเงิน1 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยจากทางซันวงศธรค่ะ คือหาเงินโอ้โหเร็วมากๆเลยเนาะไม่กี่วันยังบอกเลยว่าหาเงินแต่งอยู่เงิน1 ล้านมาเร็วมากๆเลย คือเก่งมากๆเลยนะคะตาก้านได้มีการออกมาโพสต์ผ่านทางเพจ Facebook ตาก้านเองบอกว่าตาก้านน้องนาริตะ ออกมาโพสต์บอกว่าตาก้านรับขันขอแล้วครับ ก็เป็นการขอสู่ขอกันนะคะ ก็เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ น่าจะเป็นการจัดพิธีหลังจากที่มีการเลี้ยงพระในช่วงเช้า ก็เป็นพิธีมงคลเล็กๆน้อยๆภายในบ้าน เมื่อเช้าก็เห็นใส่ชุดคู่นะคะ แพรวพราวกับซัน เป็นชุดสีฟ้าสวยมากๆเลยค่ะตาก้านได้มีการมาโพสต์พร้อมกับเงินจำนวนเงิน ไม่รู้ว่ากี่บาทแต่เดาว่า1 ล้านบาทนะคะ ประมาณ10 ฟอนต์ เอาเงินประมาณ1 ล้านบาทนี่แหละค่ะทุกคนตามภาพนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการถ่ายภาพครอบครัวมีซันวงศธรแพรวพราวแสงทองนะคะ ทุกคนแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ฝั่งทางแพรวพราวนั่นเองค่ะออกมา เป็นบรรยากาศที่เลิศมากๆเลยนะคะตาก้านโพสต์สั้นๆแต่ด้วยความที่อบอุ่นมากๆนะคะ เมื่อเช้าตาก้านก็โพสต์ ถึงเนี่ยทุกคนเมื่อเช้าทำบุญตาก้านก็เห็นว่าขับรถมาเองเลยจากยโสธรไม่เอ่ยเนี่ยทุกคนกำลังเตรียมเดินทางกทม นี่ค่ะแล้วตาก้านก็มาหาเด็กๆนะคะมาหาหลานๆ หลังจากที่โพสต์ออกไปตาก้านรับขันขอแล้วครับนะคะก็ทำให้คนออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายแห่แสดงความยินดีกับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็แล้วกันเพราะว่าไม่มีใครคาดคิดเลยว่าวันนี้ซันวงศธรจะหอบเงินล้านมาขอแพรวพราวนะคะหรืออาจจะเป็นว่านานๆตาก้านจะเข้ามาหาหลานทีก็จับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้มันเสร็จเรียบร้อยภายในวันเดียวเลยไหมนะคะทุกคน ก็มีแบบนี้ออกมาแสดงความยินดีนะคะเยอะแยะมากมายคอมเมนต์รัวๆเลยนะคะ ก็ ยินดีด้วยญาติมาจากยโสพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งบ้านเฮาก็เอิ่นซ้ำแต่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องหอบเงินหอบอย่างมากเมื่อนั้นกับมันแหวนเพชรไว้แล้วแหวนแต่งงานก็ออกมาแล้ว2 กะรัตน้ำร้อย บัดนี้เงินล้านอีกป้าหาเงินเก่งอีหลีนะพระเอกสั้นเนี่ย ขายของก็เก่งหาเงินก็เก่งนะคะคนแห่ยินดีนั่นแหละส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ยินดีไปกับทาง ตาก้านแล้วก็ทางแพรวพราวแสงทองซันวงศธรนั่นเองนะคะเงินใครใดๆก็แล้วแต่นะคะทุกคนไม่สนนะคะเขาบอกว่าบางคนก็เนี่ยก็เงินแพรวพราวเงินแพรวพราว พี่น้อง คันเขาบอกเดี๋ยวว่าถ้าเป็นเงินแพรวพราวจริงๆนะ ก็เขาเป็นผัวเป็นเมียกันเขาจะเอาเงินมาคันบ้านเขาเอิญเฮ็ดเอาหนามันกับบ่แปลก คือแต่เขาไม่ใช่เอาเงินแพรวพราวนะที่พูดตรงนี้คือแบบว่าเปรียบเทียบคือมันไม่ใช่เงินแพรวพราวหรอกก็เงินทางบ้านพระเอกเขาก็มีเงินมีทองอยู่แต่ถ้ามันเป็นเงินแพรวพราวจริงๆพี่น้องสมัยนี้เคยเห็นไหมคะแบบคนอยากแต่งงานน่ะ เงินไม่พร้อมบ้างเอ่ยไม่ได้รวยขนาดนั้นน่ะเช่าสินสอดยังมีเลยนะทุกคนถ้าพ่อแม่ฝ่ายชายฝ่ายหญิงโอเคเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคแล้วเช่าสินสอดเคยเห็นไหมทุกคน ทุกวันนี้มีธุรกิจเช่าสินสอด 2ทางฝ่ายสามีไม่มีตังค์ ฝ่ายภรรยานะคะครอบครัวฝ่ายภรรยาก็ต้องเอาตังค์มาให้ฝ่ายสามีเพื่อที่จะมาขอลูกสาวตนเองอันนี้สาวนี้ก็เคยเจอมาแล้ว 3เงินเขาหาด้วยกันอันนี้ก็เคยเจอมาแล้ว 4นะคะ เป็นเงินทางแม่ของผู้หญิงเลยพ่อของผู้หญิงเลยเอามาให้ลูกเขยนี่แหละเพื่อที่จะหอบมาแต่งลูกสาวตัวเองนี่แหละเพื่อที่จะให้ไทยแขกได้เห็นว่า บ้านเขาเอิญเอาหนานี่คือมันมีอีหลีค่ะพี่น้องแล้วก็ให้มันเป็นไปตามสัญญาว่าไว้กี่บาทกี่บาทกี่ล้านกี่ล้านไม่ว่าจะเงินใครก็แล้วแต่ใดๆแต่ตาก้านได้แน่นอน1ล้านบาทค่ะเพราะว่าตาก้านบอกเลยว่าจะเอา1ล้านบาทนะคะกับการขอแต่งงานครั้งนี้บ่เอาหลายดอก จะเป็นเงินลูกสาวก็เอ่ยจะเป็นเงินลูกเขยก็เอ่ยแต่ถือว่าเป็นการหอบเงินมารับขันขอแล้วเป็นการขอแต่งงานสู่ขอเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการตามธรรมเนียมบ้านเฮาแล้ว1ล้านบาทครบจบนะคะไม่ต้องไปตีประเด็นต่อว่าจะเป็นเงินแพรวพราวจะเป็นเงินซันจะเป็นเงินพ่อแม่ฝ่ายชายพ่อแม่ฝ่ายหญิง ตาก้านคงไม่ออกเงินตัวเองมาให้ตัวเองหรอกมั้งแต่ถ้าเป็นเงินแพรวพราวจริงๆนะมันก็ไม่เป็นอะไรนะคะทุกคนเพราะว่า ตาก้านก็ได้เงินล้านอยู่ดีนะคะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ดราม่าเรามาแสดงความยินดีกันจะดีกว่านะคะแล้วก็ คือทุกอย่างมันรวดเร็วมาก คบกันตอนไหนเราไม่ทราบเราทราบว่าขอมั่นวันที่9ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะมีการออกมาแจ้งว่าจะมีการขอแต่งงานภายในปีนี้แน่นอน อีกไม่กี่เดือนอีก 5-6 เดือนนี่แหละสิ้นปีจะพยายามให้เร็วที่สุดซันโมสธรบอกแบบนี้แล้วก็ วันนี้สู่ขอแล้วเรื่องทะเบียนสมรสนะคะทุกคน มีกระแสออกมาว่า มีกระแสออกมาแล้วนะคะทุกคนแต่ไม่ทราบว่าจริงหรือเท็จนะคะกระแสนี้มีการออกมาเมื่อวานเห็นคนใส่ชุดธีมจูงมือไปจดทะเบียนอยู่ที่ไทยเจริญนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวเดียวกันกับที่ออกมาเป็นข่าวลือประมาณเดือนที่แล้วบอกว่าวันที่ 20 มิถุนายนนี้จะมีการขอแต่งงานเล็กๆอบอุ่นที่บ้านรังสิตวันสำคัญตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าทางเจ้าตัวเขาจะออกมาเฉลยอะไรไหมก็พูดไปแล้วในต้นคลิปนะคะยังไงก็แสดงความยินดีก็แล้วกันไม่ว่าจะแต่งจะมั่นจะจดทุกอย่างถือว่าเป็นข่าวดีนะคะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้ซุ่มทำเขาไม่ได้แอบทำต่างคนต่างโสดไม่ผิดเลยจริงๆค่ะทุกคนแล้วสมัยนี้จะบอกว่าเป็นแม่ม่ายลูกสองตรงนี้ เขาแบบว่าโลกมันสมัยใหม่แล้วเนาะทุกคนมันไม่แปลกถ้าผู้ชายรับได้ครอบครัวผู้ชายรับได้แค่นี้มันคือจบแล้วค่ะในเรื่องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นเส้นทางใหม่ถามว่าจะให้แพรวพราวแสงทองโสดขึ้นคานไปตลอดไหมมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเขาก็เป็นหนึ่งคนที่สวยมีความสามารถนะคะมีฐานะการเงินฐานะการงานที่ดีก็ไม่แปลกที่จะมีผู้ชาย อยากเข้าหามีผู้ชายที่อยากร่วมชีวิตด้วยอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติไม่มีใครในชีวิตนะคะที่จะอยากหาคู่ชีวิตทำให้ตัวเองลำบากลงทุกวันทุกวันนะคะคนเราย่อมหาคู่ชีวิตที่จะนำพาเราให้สูงขึ้นสูงขึ้น นี่คือสิ่งที่เราควรที่จะยินดีกับเขาค่ะยังไงก็ฝากยินดีกับทางแพรวพราวแสงทองกับทางซันมุสธรแล้วก็ทางตาก้านด้วยนะคะ